ยกระดับทุกโอกาสการลงทุน ด้วยความเชี่ยวชาญมาตรฐานระดับโลก ลงทุนกับบลจ. พรินซิเพิล
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities รายการที่พาท่านผู้ชมทุกท่านไปค้นหาโอกาสในการลงทุนทั่วโลก และวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมซีธเนเลเวพันธ์จากทีม Investment Strategy พร้อมกับทีมงานทุกท่านจากทางบลจ. Principal เช่นเคยเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการ rebound แล้วก็ recover ได้ค่อนข้างดีนะครับผมสืบเนื่องมาจากว่าอย่างที่เราได้ทราบกันครับว่า government shutdown ของสหรัฐเนี่ยก็กำลังจะสิ้นสุดลงละครับผมเขาก็มีการโหวตร่างงบประมาณผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Market Breadth หมายความว่าการขึ้นมารอบนี้ของสหรัฐก็ดูค่อนข้างดูดีขึ้นครับผมมีกลุ่ม Finance เช่นพวก American Express เนี่ยก็เริ่มที่จะฉุดตลาดขึ้นมาครับผมก็บ่งบอกได้ว่าการขึ้นมารอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมีเสถียรภาพครับบวกไปกับกำไรผลของผลประกอบการผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนสหรัฐเนี่ยก็ประกาศออกมาแล้วครับของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดของทั้งหมดก็มี แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับบริษัทที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็ชนะการคาดการณ์เพราะฉะนั้นเอ่อ sentiment เนี่ยก็เลยค่อนข้างกลับมาดูค่อนข้างโอเคอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตลาดหุ้นก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่เนอะเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีคณะกรรมการเฟดออกมาพูด สิบเอ็ด คนเกี่ยวกับมุมมองการลดอัตราดอกเบี้ยเนอะแล้วก็เกินครึ่งเนี่ยก็ยังคงบอกว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เพียงพอที่จะ support ว่าเฟดเนี่ยจะมีการ cut ในอนาคตครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราดูสิ่งที่มาตลาดมองเนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะสำหรับการ cut ในเดือนธันวาคมแล้วก็ cut อีก หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีหน้าครับผมก็แน่นอนอย่างที่เราพยายามบอกท่านผู้ชมมาโดยตลอดว่าอาจจะ delay สักเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามครับเฟดเนี่ยก็ยังอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงครับก็ยังคง support หนุนตลาดให้เราลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือไม่ว่าจะเป็นหุ้นโลกคุณภาพดีตามลำดับ ครับก็อย่างไรก็ตามครับ ประเด็นหลักของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงกองทุนที่ช่วยในการลดหย่อนภาษีนะของบลจ. Principal ซึ่งวันนี้เนี่ยหยิบเรียกได้ว่าเป็น flagship ของทางบลจ.เนี่ยนำมาแนะนำถึงสามกองทุนด้วยกันเนื่องจากก็เราเข้าใกล้ช่วงปลายเดือนพฤศจิกแล้วก็เดือนสิบสองแล้วซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นฤดูแห่งการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามกันได้ตลอดทั้งรายการเช่นเคยครับผมหรือท่านผู้ชมอาจจะมีเวลาเพียงสักเล็กน้อยก็สามารถดูสรุปช่วงท้ายรายการได้ครับผมเดี๋ยวเรากันเข้ามาที่หัวข้อของตอนตอนนี้กันได้เลยครับโอเคครับวันนี้เรามากันที่ชื่อตอนเนี่ยก็ตรงประเด็นครับชัดเจนตรงไปตรงมาครับชี้เป้ากองทุนลดหย่อนภาษีแนะนำก็จะมี RMF แล้วก็จะมีกองทุนไทย อี เอส จี ครับผมเรามากันที่กองแรกกันก่อนเลยครับผมกองที่เราจะต้องพูดคุยกันเนอะ Principal วี เอ็น อี คิว RMF ครับผมสืบเนื่องมาจากเนี่ยทางบลจ. Principal เนอะก็โด่งดังในแง่การบริหารกองทุนของเวียดนามอยู่แล้ว เรามีกอง flagship หรือกองเรือธงที่ชื่อว่า Principal วี เอ็น อี คิว ครับผมและนี่ก็จะเป็น Share Class RMF ของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอาจจะขออนุญาต wrap up ตัวตลาด แล้วก็เกี่ยวกับกลยุทธ์ของกองทุนสักเร็วๆเนอะเพราะผมได้มีโอกาสหยิบนำมาคุยกับท่านผู้ชมในรายการเนี้ยของ Principal วี เอ็น อี คิว เนี่ยหลายครั้งละครับผมซึ่งแน่นอนครับปัจจัยที่จะหนุนตลาดหุ้นเวียดนามต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Fund Flow ฝรั่งเนอะที่มีแนวโน้มจะไหลเข้ามาได้ถึงสัก ห้าถึงหก พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับผมสืบเนื่องมาจากฟุตซี่ครับผมได้อัปเกรดเวียดนามเนี่ยเข้าสู่ Emerging Market Index Market เนี่ยอย่างเป็นทางการครับผมซึ่งเราจะทราบน้ำหนักเนี่ยในช่วงประมาณต้นปีหน้า แล้วก็จะเริ่มมีผล effective จริงๆเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีหน้าครับผมก็เม็ดเงินตรงนี้ก็จะมาทั้ง active fund แล้วก็ passive fund ครับผมซึ่งแน่นอนครับกลุ่มหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากเม็ดเงินตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่มีคุณภาพดีเช่นพวกหุ้นกลุ่มธนาคารครับผมที่ Principal วี เอ็น อี คิว เนี่ยมีการถืออยู่เป็นสัดส่วนค่อนข้างใหญ่เนะแล้วก็เป็นใน core portfolio ของเราครับสำหรับภาพภาพนี้เนี่ยอาจจะหยิบมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเร็วๆว่าคำถามผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยหลายๆท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมาอย่างยาวนานเนี่ยก็ตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นมาค่อนข้างเยอะละ ก็คงมีคำถามในใจว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเข้าสู่ภาวะฟองสบู่หรือ bubble แล้วหรือยังครับผมอยากให้ดูครับว่าจริงๆเราหยิบการขึ้นของตลาดหุ้นเวียดนามหลักๆเนี่ยมาให้ดูสาม period ด้วยกันเนอะมีตั้งแต่ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า year to date หรือตั้งแต่ต้นปีครับผมจะเห็นได้ว่า market เนี่ยก็ปรับขึ้นได้ในระดับที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เน้นย้ำกับท่านผู้ชมเนอะว่ารอบนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นคำว่า average อี พี เอส growth หมายความว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนโดยเฉลี่ยเนี่ยปีนี้ครับผมจะเห็นได้ว่า period ของ year to date ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโตจริงๆครับโตประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม ซึ่งค่อนข้างตรงกันข้ามกับเมื่อก่อนที่มีการปรับขึ้นเนอะก็แม้ว่า Index จะมีการปรับขึ้นแต่ อี พี เอส growth เนี่ยก็ติดลบครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าการขึ้นรอบนี้ค่อนข้างมีพื้นฐานมารับรองครับผมแล้วเราคิดว่าถ้าอาจจะมีการปรับฐานก็เป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นแต่ในระยะกลางถึงยาวเนี่ยเรายังคงมีมุมมองค่อนข้างดีกับตลาดหุ้นเวียดนามครับ โอเคครับก็อันนี้จะเล่าให้ฟังในส่วนของจริงๆสิ่งที่ตลาดหุ้นเวียดนามปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะก็มาจากหุ้นกลุ่มวินกรุ๊ปครับผมก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขึ้นสักประมาณสามร้อยเจ็ดสิบจุดจากสามร้อยเจ็ดสิบจุดเนะมีหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเนี่ยมาจากหุ้นวินกรุ๊ปหรือประมาณสักเกือบเกือบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากหุ้นวินกรุ๊ปครับผมซึ่งก็ drive ดัชนีขึ้นมาเป็น หลักๆครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตัด return ของหุ้นตัวนี้ออกไปครับจะเห็นได้ว่าหุ้นอันอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเข้าข่าย full value หรือราคาเต็มมูลค่านั่นเองครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเรามองว่ายังมี upside หลงเหลืออยู่ครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนเศรษฐกิจเนอะก็แน่นอนครับว่าเอ่อ จี ดี พี ของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยยังคงเติบโตได้อย่างค่อนข้างแข็งแกร่งครับผมรัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าเติบโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์และในไตรมาสสามก็เติบโตได้ถึง แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์แน่นอนการส่งออก เอฟ ดี ไอ การลงทุนภาครัฐบาลก็จะเป็น key driver สำคัญของสำหรับการเติบโตของ จี ดี พี ครับโอเคครับ ถ้าเรามาดูเป้าดัชนีเป้าหมายกันดีกว่าครับผมก็จริงๆเรามีการทำเอ่อ target เนอะ วี เอ็น Index target เนี่ยก็มี good มี base มี worse ครับก็จะเห็นได้ว่าถ้า base case ของเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า วี เอ็น Index เนี่ยอาจจะมี upside เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบครับผมแต่ว่านี้เนี่ยก็มีการคำนวณ วี เอ็น Index นะระดับที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนะครับผมแปลว่าปีหน้าเนี่ยเรายังคงมองว่า หุ้นเวียดนามยังคงมี upside หลงเหลืออยู่ครับผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทยอยลงทุนได้ครับซึ่งถ้าเราลองมาดูจุดเด่นของ Principal วี เอ็น ดี คิว RMF ครับแน่นอนครับก็ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ Principal วี เอ็น ดี คิว ผมขออนุญาตใช้คำนี้เนื้อะแต่ว่า ตรงนี้กองนี้เนี่ยเป็น share class สำหรับลดหย่อนภาษีประเภท RMF เท่านั้นครับก็แน่นอนครับนำทีมโดยคุณสุปกรณ์ครับแล้วก็มีคุณชาตีเนี่ยเป็น Head of Equity ครับแล้วเป็นอยู่กับกองทุนเนี่ยมาตั้งแต่จัดตั้งครับแล้วก็มีคุณรัชนาที่สามารถที่จะสื่อสารภาษาเวียดนามได้ภาษาอังกฤษได้แล้วก็ภาษาไทยได้ครับ โอเคครับก็ กลยุทธ์ของกองทุนเนอะก็แน่นอนครับเป็นกองทุนเชิง Active หมายความว่าเราค่อนข้างทำงานอย่างหนักเราค่อนข้างมี internal research เองเราไป visit บริษัทที่อยู่ใน universe ของเราเนี่ยอย่างน้อยไตรมาสละหนึ่งครั้งเพื่อหาข้อมูลเชิงลึกครับผมเรามีการนักวิเคราะห์ของเรา fund manager ของเราเนี่ยเป็นทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ด้วยคือมีการวิเคราะห์หุ้นเป็น internal research เองด้วยครับผมแล้วก็มีการคัดเลือกหุ้นตามหลัก เอส เอฟ เอ็ม วี ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราให้ความสำคัญของออก governance หรือ อี เอส จี หรือธรรมาภิบาลเนี่ยเพื่อทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ในระยะยาวครับ โอเคครับผมก็ผมขออนุญาตมาที่หน้าพอร์ตกันเลยนะครับหน้าพอร์ตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันก็ยังคงมีกลุ่ม Finance เนี่ยซึ่งก็อุดมไปด้วยหรือเต็มไปด้วยกลุ่มธนาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะครับประมาณสัก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับที่เหลือก็จะมีประปรายครับไม่ว่าจะเป็นพวก Industrial ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับส่วนหน้าพอร์ตอย่าง Top ไฟว์ Holding เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มธนาคารเป็นหลักครับส่วนกลยุทธ์ครับการลงทุนเนี่ยแน่นอนเราก็ยังคงเน้นเป็นหุ้นคุณภาพขนาดใหญ่แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตของกำไรและกระแสเงินสดเนี่ยในระยะยาวอยู่ครับผมเรามีการให้น้ำหนักกลุ่มธนาคารเยอะเป็นพิเศษเพราะเราเชื่อว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะโตได้กลุ่มธนาคารเนี่ยจำเป็นที่ต้องโตได้ด้วยครับแล้วก็เรามีการเพิ่มสัดส่วนของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมคิดเป็นประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนอะครับผมโดยเน้นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ performance ย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในทั้งระยะยาวขึ้นมาหน่อยเนี่ยสักประมาณ สาม ปีเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยก็ Principal วี เอ็น อี คิว ขีด X เนี่ยซึ่งเป็นกองทุนหลักของ Principal วี เอ็น อี คิว RMF เนี่ยก็ยังคง outperform ตลาดได้ถึงสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะแล้วก็มีนัยยะมากครับ โอเคครับ กองที่สองครับ เราจะมาเล่ากันให้ฟังถึงกองที่ชื่อว่า Principal ไอ พี โอ พี RMF ครับ ซึ่งแน่นอนครับ กองนี้เนี่ยก็จะเน้นลงทุนทางด้านกองทุนอสังหาทั้งไทยแล้วก็สิงคโปร์เป็นหลักครับ ก็พอเราเล่าถึงกองทุนอสังหาเนอะหนึ่งใน key categories หรือปัจจัยบวกสำคัญเนี่ยก็ต้องเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็อย่างที่เรียนครับว่าเฟดแม้ว่าจะมีการ delay การลดบ้าง แต่เรายังเชื่อว่ายังอยู่ในวัฏจักรขาลงไปอีกอย่างน้อยจนถึงปลายปีหน้าครับซึ่งก็อาจจะมีการ cut ให้เราได้เห็นสัก สองถึงสาม ครั้งครับแล้วก็ valuation ครับของกลุ่ม REIT เนี่ยยังคงมีลักษณะคือไม่ได้แพงครับผมเมื่อเทียบกับหุ้นโลกหรือหุ้นสหรัฐเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะกลุ่ม REIT มีรายได้อย่างสม่ำเสมอครับผมในฐานะค่าเช่าไม่ได้ผันผวนตามเศรษฐกิจมากครับแล้วก็รายได้ของ REIT เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบไม่ได้โดนผลกระทบโดยตรงจากนโยบายการค้าสหรัฐเนอะเพราะว่าเอ่ออย่างที่เรียนครับว่าจะขึ้น tariff ยังไงเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกค่าเช่าอยู่แล้วครับแล้วก็กองเราครับเน้นลงทุน REIT ไทยกับสิงคโปร์เป็นหลักครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการ overweight กลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานครับซึ่งถ้าเราลองมาดูกลยุทธ์ครับผมกลยุทธ์เนี่ยแน่นอนหนึ่งเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของดอกเบี้ย โลกมีแนวโน้มขาลงเนอะก็อย่างที่เรียนครับว่าถ้าเราเปรียบเสมือนว่า RMF วี เอ็น อี คิว RMF เนี่ยเป็นกองซิ่งเป็นกองที่จะสร้างอัลฟาหรือสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนได้เนี่ยกองนี้อาจจะเป็นกองที่เป็นลักษณะคือกองหลังซะหน่อยครับผมเพิ่มที่จะสร้างความมั่นคงครับผมเพราะว่า REIT โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยคล้ายๆเป็นกึ่งกึ่ง defensive เนอะเพราะว่ามีรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอครับผมก็สามารถมีได้แล้วก็จะเพิ่มความมั่นคงให้กับพอร์ตได้ครับผมโดยปัจจัยสนับสนุนอื่นเนี่ยก็แน่นอนครับบ้านเราก็การเมืองก็ค่อนข้างมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราได้รัฐบาลแม้ว่าในปีต้นปีหน้าเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะได้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่ออกมาอย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างเช่นคนละครึ่งครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราทางกลตเนี่ยได้มีการอนุญาตเพิ่มกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT และก็กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเข้าไปในให้กองทุนไทย อี เอส จี เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทกองทุนลดหย่อนภาษีที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยครับผมก็อาจจะทำให้มี fund flow ไหลเข้าตรงนี้ได้ครับแล้วก็ความเสี่ยงครับก็อาจจะมีเรื่องของ recession ซึ่ง base case ของบลจ. Principal เนี่ยยังไม่ได้เห็นถึงตรงนั้น ครับก็แน่นอนครับเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มของ REIT เนี่ยในระยะกลางถึงยาวโดยมีแรงสนับสนุนจากความเป็นไปได้ในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายครับผมมีมูลค่าที่น่าสนใจครับอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ็น เอ วี เนี่ยมีความผันผวนต่ำกว่าหุ้นโลกครับก็ท่านผู้ชมที่อยากจะเพิ่มความมั่นคงให้พอร์ตเนี่ยมี income มากขึ้นมั่นคงมากขึ้นก็ Principal ไอ พี โอ พี RMF ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับหน้าพอร์ตครับอย่างที่เรียนครับว่าตอนนี้ก็มีลงทุนสิงคโปร์ประมาณ สี่สิบแปด ไทยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ด้านซ้ายล่างเนี่ยเราก็มีการ overweight กลุ่มพวก retail เนอะก็เน้นเติบโตไปกับการบริโภคในประเทศครับแล้วก็กลุ่ม infra ที่เป็นสไตล์ defensive ซะหน่อยครับ โอเคครับเรามากันที่กองสุดท้ายนะก็จะเป็นกองที่ชื่อว่า Principal อี คิว อี เอส จี Thai อี เอส จี ครับผมก็จะเป็นคนละวงเงินกับ RMF เนะคำถามที่สำคัญเนะครับผมผมเชื่อว่านักลงทุนคงหลายๆท่านเนี่ยจะสงสัยว่าทำไมเราต้องเลือกลงทุนกองทุนประเภทไทย อี เอส จี กับทางบลจ. Principal ครับผมก็จริงๆแน่นอนครับเรากองทุนของเราเนี่ยเน้นการบริหารเชิงลึกครับผมมีการคำนวณเกี่ยวกับพวก อี เอส จี เนี่ยครับผมมีการให้คะแนนเนี่ยทางด้านภายในหรือ internal อี เอส จี score อย่างเป็นระบบนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับทีมผู้บริหารกองทุนไทยของเราเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นทีมที่คุณภาพมากๆแล้วก็เป็นทีมชุดเดียวกับกองที่บริหารกองทุนเวียดนามครับผมซึ่งแน่นอนบลจ. Principal เนี่ยได้รับรางวัล Best Asset Management Award จากงานเซ็ตเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญครับทีมกองทุนหุ้นไทยเนี่ยที่บริหาร Principal ดี อี เอฟ เนี่ยที่เป็นกองทุนหุ้นไทยเนี่ยครับผมก็ได้รับรางวัลเนอะเป็นกองทุนที่ได้รับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปีจากงาน Money and Banking Award สอง ปีติดต่อกันครับ สองห้าหกเจ็ด กับ สองห้าหกแปด และทีมผู้จัดการกองทุนที่บริหารกองทุน Principal อี คิว อี เอส จี ขีดไทย อี เอส จี กองเนี้ยก็เป็นชุดเดียวกับที่บริหาร Principal ดี อี เอฟ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ หวังได้เลยแล้วก็เชื่อได้เลยครับว่าทีมผู้บริหารเนี่ยคุณภาพมากๆมีการบริหารกองทุนต่างๆที่ได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับ โอเคครับก็ปรัชญาการลงทุนเนื้อก็จะเน้นเป็นการลงทุนแบบทั้ง top down แล้วก็ bottom up ครับผมหมายความว่าก็จะดูทางภาวะเศรษฐกิจมหภาคว่าอุตสาหกรรมอะไรดีครับในช่วงนี้แล้วก็จะมีการ bottom up คือมีการเลือกหุ้นจาก ในแต่ละอุตสาหกรรมว่าหุ้นอะไรเนี่ยเป็น best ใน industry นั้นๆครับก็มีการลงทุนครับแล้วก็มีการใช้ เอฟ เอ็ม วี นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน valuation แล้วก็ momentum ทำให้ราคาแนวโน้มของราคาครับเรามาลองมาดูกลยุทธ์การลงทุนครับปัจจุบันเนะเราก็มีน้ำหนักกลุ่มพลังงานแล้วก็สาธารณูปโภคเนี่ยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธนาคารครับประมาณ สิบห้า พาณิชย์ประมาณ สิบ สองถึงสิบสาม ครับ แล้วก็ Top Holding เนี่ยก็จะมี ซี พี เอ็น ประมาณ ห้าจุดสอง ครับ Gulf ห้าจุดหก ซี พี โอ ห้าจุดสาม ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เร็วๆเนอะซึ่งกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็ยังคงเน้นหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศครับที่เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัว แล้วก็ได้รับประโยชน์ครับจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของรัฐบาล รวมไปถึงครับ valuation อยู่ในระดับที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มค้าปลีก กลุ่มอสังหารวมถึงหุ้นที่มีคุณภาพสูง แล้วก็พวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลครับซึ่งมีการเติบโตของกำไรที่แน่นอนครับผมก็จะเป็นหุ้นกลุ่มโฟกัสที่ทาง กองทุนหุ้นไทยของทางบลจ. Principal เนี่ยเขาเรียกได้ว่าให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่ครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับก็เข้าสู่ฤดูการลดหย่อนภาษีอีกครั้งหนึ่งเนะครับผมทางวันนี้เนี่ยทางบลจ. Principal เลยถือโอกาสนำหยิบสามกองทุนเด่นสามกองทุนแนะนำสามกองทุน flagship เนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันครับผมกองแรกก็จะเป็น Principal วี เอ็น อี คิว RMF ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าท่านผู้ชมท่านใดรู้จัก Principal วี เอ็น อี คิว ครับก็ทุกอย่างเหมือนกันครับเพียงแต่เป็น share class RMF เท่านั้นเฉยๆครับโอเคครับกองทุนที่สองก็จะเป็นกองทุน ไอ ป๊อป RMF ที่เน้นลงทุนอสังหาไทยแล้วก็สิงคโปร์ครับผมก็กรอกกระแสไปกับวัฏจักรการลดอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นของทั้งเฟดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของ บี โอ ที หรือของแบงก์ชาติเราก็ตามครับเศรษฐกิจไทยเริ่มดูดีขึ้นครับผมมีการจัดตั้งรัฐบาลได้เริ่มมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นให้เราได้เห็นเช่นมาตรการคนละครึ่งครับแล้วก็จะเป็นในส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นกองทุนที่ชื่อว่า Principal อี คิว อี เอส จี ไทย อี เอส จี ครับผมก็บริหารโดยกองทุนคุณภาพครับซึ่งผู้จัดการกองทุนชุดนี้ก็บริหารทั้งหุ้นเวียดนามแล้วก็บริหาร Principal ดี อี เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนที่ได้รับรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมจากงาน Money and Banking Awards ครับสองปีซ้อนก็คือ สองห้าหกเจ็ด กับ สองห้าหกแปด ซึ่งปัจจุบันกองทุนก็เน้นลงทุนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวของภาคบริโภคในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของรัฐบาลครับโอเคครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับถ้านักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือหากมีข้อสงสัยใดๆสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับและสามารถกลับมาพบกับรายการ Investment Opportunity ได้ใหม่ทาง Facebook และ YouTube Principal Thailand ทุกวันจันทร์เวลา สิบโมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ผมซีธเนศ เลพันธ์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทุนในกองทุนของบลจ. Principal สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Principal ที เอช เพื่อสมัครบัญชีและสามารถลงทุนได้ทันที ไม่ว่าอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมก็สามารถลงทุนได้ นอกจากนี้ท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งทางธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยครับ